ไม่มีวันสำคัญอะไรนอกจากหัวใจอยากให้ทำตัวเองเขาเห็นตัวเองทำงานหนักอ่ะเขาก็เลยอยากให้ตัวเองอ่ะได้กินอะไรอิ่มๆจะได้มีแรงไง
โอ้ยรักที่สุดอืม อืม กินได้ยัง
ได้ละ แต่กินเยอะๆนะคำโตๆคำใหญ่ๆนะ
กินอะไรก่อนนะ
กินพะโล้
พะโล้ จะได้หวานหวาน
ใช่ไงตัวเองเขาอยากตัวเองกินแล้วอิ่มๆเลยมีแรงไปทำงาน <laughs> เด็กจะได้แบบเออคิดถึงเขาเวลาไปทำงานจะได้มีพลังพลัง เอาเอาไก่เอาไก่ด้วยเอาเอาน้ำซุปด้วย อร่อยไหมนะ ตัวเองอร่อยไหมนะ อ้าว